บ่ สิขาดบ่เลยบ่ กล้าเฮาสิพออยู่บ่ตุ
ฮะ
สิขาดบ่เลยบ่กล้าเฮาสิพอบ่
แม่ฟาดหมดเลย
ขาดบ่เลย
ดินดากอยู่นะ
เออ ลงมาเราพากันกุมกันอยู่ <laughs> แม่ลงมาบ่ทันซับบ่ดิ อ๋อ โอ้ตัวใหญ่เด้ชะนี่เนาะโอ้พุ่นน่ะ ตัวใหญ่อีดีนี่ <laughs> อ๋อแต่บ่ดีพ่ออีแม่มันเนาะ โอ้ยเนาะดินคักปัญญัง ให้จับได้วะพอตู้เหรอ <laughs> มาดำหน้าพี่มะ ลำแล้วไปแล้วงานหนึ่งเนาะ งานหนึ่งกับบ่น้อยได้ปลาดูเนาะ เบิดกา หาหกสิบเด้เอาปลาดูเอ้ย อ่ามาต่อกันงานที่สองตู้อ้วนกำลังขาดเนาะปลาดูเอ้ยเนาะ ผูกอนุนน้อยกระดิ่งกี่ตมเนาะแม่ตู้ โอ้ยเนาะ <laughs> สบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีป้าดุง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอนนท์เด้อป้าดุงเอ้ยเนาะ พ้อกันตอนเช้าวันอาทิตย์เนาะป้าดุงเอ้ย เมื่อคืนนี้ก็นอนนาเลยเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันเสาร์ ก็เลยนอนนานำตู้อ้วนกับตู้เต้นเลย อยู่ดำนาตอนเช้าเลยเนาะป้าดุงเอ้ย กะดำแต่เช้าก็ได้งานหนึ่งใหญ่เติบเนาะป้าดุงเอ้ยเนาะเครื่องให้ว่าซั่นซะ อ่า ตู้เราสิขาดบ่เลยบ่ สิขาดบ่เลยบ่ กล้าเฮาสิพออยู่บ่ตู้
ฮะ
สิขาดบ่เลยบ่กล้าเฮาสิพอบ่
แม่ฟาดหมดเลย
ขาดบ่เลย
ดินดากอยู่นะ
เออ เอ้า โอ้ย เป็นได้ไรลำบากนี่ล่มทับกันว่ะสองเมตู้กับหลาน ว้าพุ่นน่ะล่ม หัวนักหัวคิดไป นักพวงเข่านะพวกเข่าก็ได้ เอ้ยเมตู้ เมตู้ครึ่งตัวเองกันสิบ่แพ้นะด้วย
โดดบ่ได้ใจสลด
เอ้ยพุ่นน่ะแล่นตามก้นพอตู้ ขี้ตมซ้ำซี ลุยนะเนาะ พุ่นน่ะเปื้อนเปื้อเบิดแบบนี้ อืมดำเลยบ่อันนี้แล้วนะบ่
เนาะ
ดำลงเลยบ่
ลำก็มันก็ นะ
มันเพื่อดนะติ
นี่
แต่บอกขาดแล้วพุ่นเนาะ
ถูกไปลำเทิงคุณนะ
ไปดำเทิงพุ่นเนาะ
น้ำบ่ยวก
เฮ้ย
ไปเบิ่งในปากคอ
ใช้ปากคอละ เบิ่งอยู่ใช้ ป้าแม่ลงมาว่าทันจับเนาะพากัน ขึ้นไปเอาล่อพี่น้องไงเนาะก็ไปเข้าของน้ำแนมลงมาเราพากันกุมกันอยู่ <laughs> แม่ลงมาบ่ทันจับบ่ดิ โตใหญ่บ่ลูก ป้าไข่แน่ไรนี่เบิ่งแน่ไรนี่ อ๋อแต่ผู้ตู้ได้ปลาคอ บ่แม่นบ่แม่นขี้ตัวเนาะรุ่นนี่เนาะ ของแท้เลยเนาะ <laughs> อ๋อ โอ้ตัวใหญ่เด้ชะนี่เนาะโอ้พุ่นน่ะ ตัวใหญ่อีดีนี่ <laughs> อ๋อแต่บ่ดีพ่ออีแม่มันเนาะ ใหญ่เนาะดิ อ๋อ มันต้องเอาอัน มันต้องได้ขึ้นไว้ได้แบบสิ ขึ้นไปค้างไว้ในอันอันนั้นใหญ่ๆฮะ ซ้ำใหญ่ๆฮะ จังพ่ออันนุ่นห้องเนาะพี่น้อง <laughs> ห้องแซวแซว อันนุ่นป้าใหญ่ได้อเอ้ยเนี่ยเอ้ยว้าใหญ่เนาะนี่ไผจับได้นะลูก ไผจับได้นะ ฮะ ไผจับปลาคอได้นะ นุ่นบ่จับได้เหรอลูก ไผจับได้จ้ะ นุ่นแล้ว โอ้ย เราอย่าไป ต้วนว่าจับได้นะ ป้าเก่งแท้ต้วนนี่ลูก ป้าดิ่นคักแท้นี่ อย่าให้มันพงถึกปากเด้อ แกเหียนเหียนกว่าเก่านะ อย่าไป อย่าไปแล่นดัดหน้าดันรถไถต้วนเด้อลูก สบายดีแน่ สบายดีป่ะลุงแน่คนน้อย สบายดีแบบเป็นตะแพงอะนะ สนเลย ไปเลย
เมื่อยแล้วบ่
โอ้ยเนาะดินคักปัญญัง ให้จับได้วะพอตู้เหรอ
ว้าว
มาดำหน้าพี่มะ
ย่างยุ่งนะมันก็ย่างก็เห็นปลาคอใหญ่โลดนะ ว้าวชวนเดียวนะ
ขนาดได้
รถจะลงรถคอมาเด้อเด้อ
เออมันดีอยู่ใกล้อีดิใช่เนาะมันอยู่แถวนี้เนาะ
ชาติเรา ลงเว้ยแบบนี้นะ
เออเราเอาเหตุลงมานำติ เออว่าว่าอันอยู่เทิงผู้พากันจับป่าบ่ว่าเสียแซวอยู่ว่ะ ลำสนนี่ถ่าเนาะพี่น้องเอ้ย คนหน่อยก็แล่นตามก้นพอตู้เลย บ่เมื่อยนะเนาะ บ่เรื่องแล่นตามก้นรถไถนี่ มาลำหน้าพี่นะ <laughs> ของไปโรงเรียนก็เห็นเพิ่นไถนาอยู่อันบ้านพี่นก็นุ่นจากไถนาได้แล้วอ่ะ
อืม
ไถยังได้แบบนาเฮาอยู่ผู้อ่ะ เป็นปมนี่รอนะ
ผมเมื่อยว่าลูก มาดำหน้านะ นั่นนั่นเนาะเอากินข้าวได้แล้วเป็นลูกคนละ
ยังนั่นนั่นอยู่
ตัวนี้ก็ยังโยก เอาว่าตัวนี้ ใช่ เบิ่งนะดูห้าเบิ่งอยู่
ให้มาดำหน้าบ่มาปลาลุงเอ๋ยเนาะแล่นตามก้นประตูอยู่
ไปหน้าไทยหน้าหน้าข้าวก็เป็น
<laughs> แล่นตามก้นเอาติ
รถไปเลยเลย
ยังจะมาใกล้กองข้าง
มาพี่นะลูกมาหลำหน้าพี่นะ พอโตกับมัวแต่นั่นก็ไปตอบทลายมั่วก็หันโอ้ย ได้มาหลำบ้านนาลูก
ดิ่งตมเลย
ไปทางนั้นวะ บอกเขาว่านี่ให้บ้างให้ ไป นั่นบ้างไป
ไปเข้าใจนั่นเลย
ก็ก่อนไปอยู่บนใต้
ให้หน้าหน้าหน่อย หน่อยหนึ่งกับเบิดกาฮอดสามสิบสี่สิบหนึ่งจังเนาะ
อืม
เบิดได้
ตายยังไม่ได้หาใครกัน
เนาะ บ่น้อยได้บ่โดนกาหาที่แต่
แล้วก็ ค่ะ
ลำบ่นานี่ลูกอ้าไม่เอาได้กี่ตม ลุยที่ตมเนาะพี่น้องไงโอ้ยกระดุกกระตัวเยอะ จังหน่อยว่าหนาวให้ขึ้นพาขึ้นไปอาบน้ำอีกแล้ว โอ้แข่งขาดงานใหญ่เป็นแห่งยางเลยด้วย ลงไปน้ำแม่เลยเด้ยางไม่ผม ลงไปบอกพ่อแล้วจักพ่อไอ้ตัวได้ปลาคอใหญ่ ตัวได้ปลาคอใหญ่มา นานานานน้องมาบ่ได้บ่ อยู่หน้านู้นที่กะมีเนาะปลาคอกันเนาะ ไอ้อันนั้นบ่าว่าเห็นนั่นน่ะแต่นั่นก็จักว่าใหญ่เติบจักเนาะตัวนั้นก็เนาะ อืม แต่ตัวนั้นน่ะปลาดุกว่าล่ะว่ะดูอันว่าว่ะ
ปลาดุก
โอ้ยปลาคอ ปลาคอ ที่ว่าตัวเป็นโลพุ่นจังเนาะ นาโคกทางมี อันปลาคอใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย ทางมีปลาคอใหญ่
บ้าน
ทานให้คนนาโคกเด้ เออ อันนั้นได้ตึกปลาอยู่ว่าดูได้งมอยู่ว่าปลาล่ะ ได้งมเยอะ
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่นี่มันในปากมันจะคือ หนูน้อย
ไม่ได้ปากเลย นี่ไงเรื่องอะไร ยากเลย
แต่ขี้ตม พอดีเป็นกล้วยน้อยเลย แม่ขี้ตม แม่นบ่เป็นกล้วยน้อยบ่ บ่เป็นกล้วยน้อยแม่ กล้วยน้อยเลยหมอกมึงแม่ขี้ตมไปน้ำ
โอ้ยอย่าไปใช้จะพวก อย่าไปใช้
เป็นตาเอาลงมาในมากา เหงื่อเต็มอยู่ มันเป็นขี้ดินหลางเนาะลูกอีกเนาะ คือบ่แตก อ่าชอบเบิ่งอีกเด้อยังว่ามีปลาคอเด้อเด้อ ชอบเบิ่งอีกเด้อได้คู่มันมาจ้า นี่ก็ประตูเข้าประตูมาเลย